โอ้ โอ้ วันนี้จับฟรีสปิน โอ้โห เกมนี้เข้าฟรีสปินดี โอเค เริ่มเลย สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยกับผม GHOST SPINER หรือ โกสนักปั่นสล็อตนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Circus Delight ครับ โอ้โห มา รีวิวกันให้ครบถ้วนทุกเนื้อหาครับ มาดูอัตราแจกรางวัลได้ที่ Playtable นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ และการแจกรางวัลนะ มีฟีเจอร์ฟรีสปิน มีโหมดคูณให้ด้วยนะ อัตราการชนะรางวัลของ Playright โอเค ประมาณนี้มา ขอลองเลยภาพสวยท่านเหลือเกินจัดไป bet สิบบาทพอ auto สิบครั้ง โอ้ภาพสวยมากครับ ชอบเลย โอ้โห เกมนี้ก็เป็นเกมสล็อตคณะละครสัตว์นะ เออ ดูภาพสัญลักษณ์ต่างๆก็ สวยงามมีสีสัน โอ้โห พี จี นี่ โอ้โห โอ้ โอ้ อยู่ดีๆก็แจก โห สิบบาทเข้าสี่ร้อยโอ้เดือดเดือดเดือดมา ขยับ bet กันเลยครับใจมา อืม อืม ผมว่าเกมนี้โดยรวมแล้ว perfect เลย สัญลักษณ์แต่ละตัวดูง่ายมองออกชัดเจน สีสันสวยงาม อืม มันจะดีถ้าบวกไปด้วย แล้วก็เล่นเพลินๆภาพสวยๆไปด้วย อือ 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 อยากลองเข้าฟรีสปินดู อืม โอ้โห แจกที่แจกหนักครับ เกมมาสล็อตแบบ แถวแบบห้าคูณสามอย่างเงี้ย เออจะบอกว่า มันจะไม่เหมือนเกมสล็อตที่มันมีให้ซื้อฟรีสปินนะ ที่เป็นตารางใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นอ่ะมันมันแจกบ่อยกว่า แต่ว่ามันจะแจกยิบแจกย่อย แต่พวกเนี้ย มันแจก มันจะแจกน้อยครับ แต่ว่าแจกทีอ่ะมันจะแจกหนัก อืม เนี่ยจะไม่ค่อยแจกยิบแจกย่อยแบบนี้ ก็ลองเล่นกันแล้วก็ลองสังเกตดูดีๆเด้อ แต่ตอนนี้ขยับ bet ไปไวหรือเปล่า โอ้เรียบร้อย โอ้โห เข้าฟรีสปิน อ่า มีอะไรให้เล่น อ๋อ เขาให้เลือกครับ ปืนใหญ่ เอาอันไหนดี ของผมมันเอียงซ้าย ต้องอันซ้าย เอียงซ้ายแล้วไซส์ใหญ่ต้องผม อ๋อ ได้ฟรีสปินแปดครั้ง โอเค ได้อยู่ เลือกตัวคูณครับ เอียงซ้ายและใหญ่ ก็ต้องซ้ายเหมือนเดิม ก็คูณห้าอ๋อกลางกลางครับ กลางกลาง ไม่เยอะ ไม่เยอะ โอ้ โอ้โห เกิดเกิด โอ้โห super mega win อืม คุ้มละโอ้โหวันนี้ เล่นเกมฟังเสียงดนตรีเพลินๆภาพสวยๆโอ้โห เพื่อนๆถ้าสนใจก็ปักหมุดไว้บนคอมเมนต์นะเออตามมาเล่นด้วยกันได้ครับ เกม พี จี จากทางที่ผมเล่นนี่ไม่มีล็อกนะเล่นได้ทุกเกมครับ เกมไหนแจกก็ผู้เล่นก็โชคดีกันไป เออ มาขอลองเบสสองร้อยห้าสิบครั้งไปเลยยาวๆไปเลยครับ พอใจแล้วครับ วันนี้ถือว่าเป็นรีวิวขำๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ ก็วันก่อนก็บวกมาเยอะอยู่ครับผมวันนี้ก็ถือเป็นค่ารีวิวไปครับถ้ามันเกิดโดนหรือว่ายังไงก็ ผมไม่ค่อยซีเรียสครับถือว่าได้รีวิวเกมให้เพื่อนได้รับชมกัน อืม ภาพน่ารักมาก มันจะยากไหมถ้าจะเข้าฟรีสปินอีกครั้งเออ รู้สึกชอบเมื่อกี้ ได้หมุนฟรีไปแปดครั้งนะโหไม่แต่แต่ครั้งเดียวก็รู้เรื่องเลยโอ้โหฟื้นเลย scatter ต้องจะเข้าอยู่นะ หรือว่ามาอ่อยให้เราแบบ มีหวังหรือเปล่า จริงๆนี่โหจะพอก็ได้นะโอ้โหแต่อยากอยากเล่นอยู่หลายๆนะเออ ไม่เป็นไรนะขำๆไปครับ ช่วงนี้เหมือนเหมือนเกมเริ่มกลับมาแจกนะเออผมก็เริ่ม เริ่มบวกมาหลายวันติดต่อกันแล้วเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็ก่อนหน้านี้โดนบ่อย ถ้าเกมไหนแจกดีก็ลองตามๆกันเล่นกันได้นะครับ โอ้ อ่ะ auto ไปก่อนอ่ะสามสิบครั้งไปไหลๆไหลๆวันนี้สบายๆครับ ขอทำทรงเฮียหน่อย เรียกเฮียได้ไงเมียใช้ล้างจานอยู่เลยโอ้ย ขำเหลือเกิน แหมเริ่มเงียบเริ่มเงียบต้องรอลุ้นเข้าโบนัสครับ เงียบๆแบบนี้นะ อุ้ยไหลหมุนนานจังอ๋อ หมุนนานมีอะไรทีเด็ดเลยเปล่า ไอ้ยะหมุนนานแปลกๆโอ้ พอพูดหมุนนานมันก็กึกกึกให้นะ เหมือนได้ยินที่เราพูด เอ้ย มาขอปั่นมือหน่อย อืม ปั่นมือแบบเพลินๆดีกว่า อยากกดเมื่อไหร่ก็กด โบ๊ะบะโบ๊ะบะเอ้ย ช่วงนี้ก็มีอะไรให้รับชมนะช่วงบอลโลกนะเออ ใครเชียร์ทีมไหนกันอะไรก็มีให้ทายผลฟุตบอลนะเออ ลองสมัครกันเข้ามาดูครับผมปักหมุดไว้บนคอมเมนต์นะ เผื่อได้ร่วมกิจกรรมอะไรพิเศษครับ โปรโมชั่นดีๆก็มีมากมายนะให้เพื่อนๆเลือกได้รับกันได้โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย มีเฟิร์น ของเฮียซ้ายห้าหกใหญ่ยาวเอียงซ้ายกดที่ทางซ้ายอ้าฟรีสปิน เอียงซ้ายแต่ชอบทะแยงไปทางขวากดไปทางขวา ว้าคูณแค่สอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของฟรีครับโอ้โห ของฟรีได้สักทีก็มันแล้ว เอ้ยแตกได้เด้อ แตกน้อยจุง ไม่เหมือนตอนแรกที่คุยกันไว้นี่นาว้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของฟรีนะเออขำๆกันไป สามสิบครั้งสุดท้ายปะไปแล้วนะ ถือว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะเกมนี้ เอ้า โอ้ ฟรีสปินเข้าสามครั้งสุดยอดแล้ววันนี้โหเล่นแป๊บเดียว ขออันกลางบ้างเหอะมาเอาเอียงทรงเอียงซ้ายแล้วไม่ไหวละ เอาไง สุ่มสุ่มสุ่มไปสุ่มไปปุ๊บ อ้าคูณเยอะโอ้คูณเยอะสุดเลยนะคูณสิบสองโอเค มันต้องแตกสักครั้งละวะ โอ้วายเข้าอย่างเยอะไม่แตกวะโทษ เฮ้ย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  โอ้ลิงแตกสวยสวย อู้หู เชโต เต็มระบบครับ อุ้ย เต็มเครื่องจริงวันนี้ โอ้โหโอ้ โอ้ วันนี้จับฟิลิปปินส์โอ้โหเกมนี้เข้าฟิลิปปินส์ดี โอ้โห อาขอกดทางขวาบ้าง ก็ยังได้แค่แปดครั้ง ตริก ตริก ตริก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  คูณห้าโอเค ก็ได้อยู่ แตกดีๆแล้วก็โอ้ ว่าเจ้าเท่าไหร่นี้ โอ้โห เกมบั๊กหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ต้องจับบ่อยๆแล้วเกมนี้ น่าลองน่าลองนะเออ อยากเล่นกันก็ปักหมุดให้บนคอมเมนต์แล้วนะครับโอ้โห โอกาสอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะเออถ้าอยากมาเล่นด้วยกันก็ สมัครเข้ามา ไม่มีอะไรมากครับของแบบนี้ โอ้สบายสบายกันไปโอ้โห จุกแบบนี้บอกเลยจุกครับวันนี้เอ้ยถ้าชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม GHOST SPINER ด้วยนะ เดี๋ยวนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย